ภาษาจีนในไต้หวัน บทสนทนาสั้นๆในร้านนวดแผนไทยนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาที่ร้านอย่างแรกเราต้องทำก็คือ สวัสดีค่ะ หรือว่าสวัสดีครับก็แล้วแต่นะคะ ใช้คำเดียวกัน您好您好您好您ในที่นี้แปลว่าท่านนะคะ好ก็คือดีนั่นแหละก็เป็นคำทักทายที่ใช้กับเป็นคนที่เป็นลูกค้าเราหรือว่าอาจารย์หรือว่าคนที่แบบอาวุโสกว่าเรานั่นเองนะคะ เชิญด้านในค่ะ เชิญด้านในครับเป้จะไม่ใส่ค่ะครับนะคะ ให้เอาไปใช้กันเองว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็น่าจะรู้นะคะ请进请进请进请แปลว่าเชิญ进แปลว่าข้างใน请进เชิญด้านใน ขอประทานโทษนะคะ不好意思不好意思不好意思คุณคนเดียวใช่ไหม หรือว่าคุณมาคนเดียวใช่ไหม你一个人吗你一个人吗你一个人吗ก็คือคุณ一个人ก็คือคนเดียว หรือว่าจะออกเป็น一个人อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าคนไต้หวันส่วนใหญ่จะออกมายอยักษ์นิดนึงคำว่า人มาก็คือไหม คุณมาคนเดียวใช่ไหม ใช่对对对ส่วนใหญ่คนไทยจะติดออกเป็นตุยตุยนะคะ เราจะไม่ออกตุยนะ มันคือ u a นะคะ对ไม่ใช่ฉันมากับเพื่อน不是我跟朋友不是แปลว่าไม่ใช่นะคะ我ฉัน跟朋友不是我跟朋友不是我跟朋友พวกเราสองคนหรือว่าพวกฉันสองคนก็ใช้คำเดียวกันนะคะ我们两个人我们两个人我们两个人คนจีนส่วนใหญ่จีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เขาจะเรียกว่า我们我们บางคนที่ไปได้ยินคลิปอื่น หรือว่าคนอื่นสอนภาษาจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็จะเป็นได้ยินว่าเป็น我们แต่ว่าภาษาจีนไต้หวันเขาจะติดคำว่า我们นะคะ นวดแผนไทย泰式按摩泰式按摩泰式按摩นวด按摩按摩按摩หมอนวด按摩师按摩师按摩师ร้านนวด按摩店按摩店按摩店เวลาที่เราเห็นคนมาหน้าร้านหรือว่าคนเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ถามก็ได้นะคะว่านวดไหมคะ หรือว่ามานวดใช่ไหมคะ ถามสั้นๆจะใช้คำว่า做按摩吗นวดไหมคะ做按摩吗做按摩吗นวดน้ำมันชื่อเต็มๆเขาจะเรียกว่าชิงโหยวอันหมูชิงโหยวอันหมูชิงโหยวอันหมู คำนี้แปลว่าน้ำมันระเหยนะคะชิงโหยวชิงโหยวชิงโหยว ทีนวดหรือว่าวิธีการนวดอันหมูฝา อันหมูฝา อันหมูฝาฝาก็คือวิธีการนะคะอันหมูก็คือนวดวิธีนวด นวดทั้งตัว全身按摩全身按摩全身按摩全身แปลว่าทั้งตัวนะคะอันหมูก็คือนวด นวดฝ่าเท้าจูตีอันหมู จูตีอันหมู จูตีอันหมูจูแปลว่าเท้านะคะตีก็คือฝ่าเท้านะคะจูตีอันหมอนวดฝ่าเท้า เรียกว่านวดฝ่าเท้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเจียวตีอันหมูเจียวก็คือเท้า ตีก็คือฝ่าเท้านะคะ เจียวตีอันหมูเจียวตีอันหมู กดจุด จียาจียา จียา เวลาที่มีลูกค้าเข้ามาร้านนวดแผนไทยเนี่ยเขาก็จะถามว่า你要指压还是油压油压คือนวดน้ำมันนะคะ油压油压นวดหลัง背部按摩背部按摩背部按摩สำหรับ ร่างกายเนี่ยส่วนต่างๆของร่างกายไปทำคลิปไปไว้ให้แล้วนะคะก็ย้อนดูได้นะคะ ปวดเมื่อยส่วนท่ง ส่วนท่ง ส่วนท่ง ถ้าเป็นภาษาจีนแผ่นดินใหญ่เขาจะว่าถึงท่ง ถึงท่ง ถึงท่งนะคะ เปลี่ยนชุด换衣服换衣服换衣服换แปลว่าเปลี่ยนนะคะ衣服แปลว่าเสื้อผ้าก็คือเปลี่ยนชุดนั่นแหละเนาะ คำนี้แปลว่าคันก็ได้หรือว่าจักจี้ก็ได้นะคะอย่าง อย่าง อย่าง นอนหงายเราใช้คำว่าถังเสี่ย ถังเสี่ย ถังเสี่ย นอนคว่ำพาเสี่ย พาเสี่ย พาเสี่ย เบาชิง ชิง ชิง เบาหน่อยชิงอีเตียน ชิงอีเตียน ชิงอีเตียน หนัก จง จง 重 หนักหน่อย 重一点重一点重一点 เบาเกินไป 太轻了太轻了太轻了 หนักเกินไป 太重了太重了太重了 แบบนี้ได้ไหม这样可以吗这样可以吗这样可以吗 ได้可以可以可以 สบาย舒服舒服舒服 ตำแหน่ง部位部位部位 เน้นเป็นพิเศษ加强加强加强 พอไหม够吗够吗够吗 พอแล้ว够了够了够了 น้ำหนักได้ไหม力道可以吗力道可以吗力道可以吗 จับ抓住抓住抓住 เกี่ยว勾勾勾 พลิกตัว翻身翻身翻身 จบแล้ว结束了结束了结束了 ราคาเท่าไหร่ คำนี้ใช้บ่อยนะคะ多少钱多少钱多少钱 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ谢谢您谢谢您谢谢您。